ผมมีคนแคปหลักฐานมาแล้วมีคนด่า 1.0 ด้วยนะครับผม
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับผมแม่
หนักไหมฮะ ถ้าพี่ตีทำ OnlyFans กู sub ทุกเดือนถ้าพี่ตี OnlyFans กู sub ทุกเดือน
<laughs> มีเหรอไม่มีนะ
มีมันพิมพ์อยู่น่ะ
ก่อนที่พายุลูกใหญ่
กราบ
กำลังจะมาในสัปดาห์หน้าต่อจากนี้และต่อ3สัปดาห์ยาวๆเลยเราที่เราจะเจอ
ครับพี่อาติ
ครั้งนี้จะเป็น3แต้มที่เรียกได้ว่างานง่ายที่สุดสำหรับพวกเรา ดังนั้นข้อผิดพลาดต่างๆก็เหมือนเดิมเหมือนสัปดาห์ที่แล้วอย่าให้เกิดอย่าให้พลาด
ใช่นะ
อย่าให้เกิดขึ้นอีกนะครับอะไรที่เล่นดีอยู่แล้วก็ขอให้คง
ครับ
ความสามารถ performance อย่างนั้นต่อไปนะครับเพราะว่า3สัปดาห์หน้าลูกใหญ่ของจริงและก็จะขับเคี่ยวกันหนักกว่านี้แน่นอนแต่ถ้า3แต้มนี้เล่นได้3สัปดาห์หน้าเล่นสบายเลยโอเคไหมน้องชาย
ครับพี่อาติ
แล้วก
ครับผม
็ มีสตินะฟังเซิร์ฟดีๆนะครับน้องชายเล่นให้เป็นทีม12 12คนรวมใจกันเป็นหนึ่ง JK โตไปเท่า
โก้
<laughs>
ไป
จุกคนละเฮีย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 จุก
<laughs>
คนละเฮียจุกคนละเฮียจุกคนละเฮียจุกเอาไม่เอา
User left your channel.
ไป
ว่า
ไปรู้ไหมว่าเป็นเนื้อแบบเนี้ย
Channel switched.
มาครับผมเอาละฮะโอ้โหตะกี้เรียกได้ว่า แรงเจียแรงชัยอะ เรียกว่ามาเต็มนะฮะขวัญซิ่งนี่เรียกได้ว่าเขาประมาทไม่ได้นะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วขวัญซิ่งเองก็โชว์ฟอร์มอย่างโหดเหี้ยมและอำมหิตไหมนะสัปดาห์ที่แล้วนะผม
อืม อาตีกลับมาดูลูกบ้างอาตีกลับมาดูลูกบ้าง
ครับผม ลูกคนไหนอะ
พี่แจ็คกี้ลองไอเห็ดคาซาม่าต่อไปนะพี่แจ็คกี้ลองไอเห็ดคาซาม่าต่อไปนะ
ผมมีคนแคปหลักฐานมานะมีคนด่า 1.0 ด้วยนะครับผม
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับผมแม่
หนักไหมฮะ
อารมณ์เดิมๆอะฮะอารมณ์เดิมๆอารมณ์เดิมๆว่าแบบอารมณ์ไม่มีบอกไม่พอเสกนะครับผม
อ๋อก็คือ ว้า ย
ว้าย เพิ่งมาเล่นแท้ๆ
เพิ่งลง landing มาไม่กี่วันนะเธอร้องจะเหลือไงล่ะ
เอานะ เอาแล้ว ขวานซิ่งสัปดาห์ที่แล้วไปเสมอทางดูไว้มา1-1นะฮะเรียกได้ว่าก็อุ้ยเจอดูไว้อย่างแชมป์เก่าอย่างดูไว้แชมป์ต้นตลับนี่เสมอมาได้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะดังนั้น JK จะประมาทไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะฮะ
ใช่นะ
เอาละฮะเรามาลองลุ้นกันนะอีก17นาทีต่อจากนี้ฮะว่าจะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมวันนี้ สมัยอาติมีทอง100 บาท อะไรวะอะไรวะนะไอ้มาโก้ยังไม่เกิดเลย
ไอ ตีพูดมากจังวะน้องตีตีพูดมากจังวะน้อง
<laughs>
หิวปูนาย อะไรครับเนี่ย
หิวปูนะครับ
มาแล้วแต่มันไม่ทันเลยฮะอันนี้เหลือ1คนของจริง1คนของจริงเซิร์กไม่พออะไรครับตรงนี้ไปถ่วงเวลาไว้ก็คุ้มแล้วครับ JK ไปมาอยู่ฮะแล้วเวทครับไปเก็บเฟิร์สหน้ามาได้จากตรงไหนไม่รู้ว่าตรงนี้เปิดมาโอ้แล้วเวท
ทำไมเขาไม่เอาไฮไลท์ของไอ้นี่มาวะเซริวอะ
เออไอตีระเบิดอะ
เออ
เขาตัดไม่ทันนะเปล่า
ไม่ตีระเบิดอย่างเดียวแล้วตรงที่กันธงห้าคนเอาเขาไม่ลงอ่ะ
ใช่นะ
ฉุยไปล้มอีกแล้วฮะกลายเป็น11 คิวตรงนี้
อาติแล้วปลุกเสกพระไหมครับรับครับทุกๆตี 3ตี 4ตอนบวชก็เคยปลุกอยู่ครับ ไปบิณฑบาต
พี่ตี love เด็กเอ็นพี่ตี love เด็กเอ็นพี่ตี love เด็กเอ็นนั่น ได้กับพี่กูทุกตัวพี่กูตีเชียงรายโว้ยเขาบอกอย่างเงี้ย
เออ สมัยพี่ตีสร้างเซริวบ้องตันกับอูนิยังไม่เกิดเลย
ได้นะครับ
อาจจะเกิดแล้วก็ได้ครับผมน้องชาย เออ ผมรักพี่แจ็คมากกว่าพ่อแม่ผมอีกครับผมรักพี่แจ็คมากกว่าพ่อแม่ผมอีกครับ
เออ จะเทคสองหรือจะเล่นต่ออะไรวะ เออ อาตีลูกร้องกินนมอาตีลูกร้องกินนมมาแม่
<laughs> คนเชียงรายเจ้าชู้ทุกคนจริงไหมครับก็เฮียอะไรสัตว์ กูให้คนเชียงรายเจ้าชู้ทุกคนนี่เฮียเขามีเมียสองสามคนนี่หมดละมั้งเขาธรรมเนียมอ่ะ
ได้นะครับ
เฮ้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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเอ้ย เข้า มาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์ไปหน่อยนะครับน้องๆพี่ขอละน้องๆพี่ชายน้องๆชายทุกที่กดหัวใจพี่หน่อยแล้วกดแชร์ให้พี่ที
Microphone muted.
ถือว่าพี่ขอนะครับน้องเลิฟก่อนที่ JK จะแข่งนะครับ
เชียงรายกูโคตรเลียวไม่เน้นเลียวแบบพวกมึงเชียงรายกูโคตรเลียวไม่เน้นเลียวแบบพวกมึง
น้องชาย
Microphone activated.
พี่ติมีลูกแล้วเหรอไม่มีครับ
ยังไม่ตาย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 
สมัยอาตินั่งแกะมาโบโลแยกขาย20กับขายแป้งอุทัยทิพย์มาโก้ยังนั่งเล่นไม้คมแฝก <laughs> ซุปเปอร์ มาโบโล special SMS แดงไอ้สัส
<laughs>
เว้ย
โอเค กูแตกไอ้เหี้ย เอ นับขอบคุณนะนับ <laughs> เอ้านั่น ไปนับได้ไงวะน่ะ เมื่อไหร่พี่ตีจะปล่อยคลิปใน VK อีกสักคลิปครับพี่เอ้านั่น
ครับผม เดี๋ยวพี่ว่าจะอยากจะทำ OnlyFans อยู่นะ
เฮ้ย
มีเท่าไหร่กดมาให้หมดเลย
เต้นความสาวให้ดูหน่อยครับ
ฮะ กดไปดาวอะ กดมา กด เอาดาวมา มีเท่าไหร่กดมาให้หมด
มึงว่าจะมีคนจ่ายตังค์แล้วมาดูป่าวะ
มีเท่าไหร่
มึงว่า
ถ้ามีอ่ะแต่ไม่ใช่ผมแน่นอนอ่ะผมคงไปนั่งเปิดตูดพี่ดูหรอกพี่ ไปอยู่กับไอ้จุกไปพี่ไปอยู่กับไอ้จุกอ่ะไปดูตูดไอ้จุกอ่ะ
คิดอยู่ว่าแบบถ้าไม่ stream แล้วก็อาจจะทำ OnlyFans อะไรอย่างเงี้ย
พี่เป็นงานหลุดอ่ะพี่เป็นงานหลุดฟรีอ่ะ
ขอบคุณไม เนมครับที่ 6ดาว
Microphone muted.
มาไอ้มาโก
ครับเจอสุขเจอสุขครับอายุมากกั้นยืนครับรับเงินกันนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวแล้วผม
อีโมข้างๆ จะเหมือนพี่แจ็คกูไหม
Microphone activated.
โอ้โหแม่
อีโมข้าง
เออ
อาตี49รัดยา มึงวัดกับกูได้สัตว์ เซ็นละหมื่นเอาไหม
ตีน้องรักซีซั่นหน้าลงใหม่น้องรักพี่รอเชงอยู่เสมอนะเว้ยเขาบอกงี้
<laughs>
จริงๆแล้วผมเป็นคนสร้างนามสกุลชิยาโบแต่อาติร้องไห้ที่สะพานลอยผมเลยให้นามสกุลไปใช้และส่งที่เชียงราย กูเหนื่อยว่ะ กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้พูดเลยสัตว์บอกเป็นปากกูแล้ว
เออ ถ้าพี่ตีทำ OnlyFans กู sub ทุกเดือนถ้าพี่ตี OnlyFans กู sub ทุกเดือน
<laughs> มีเหรอไม่มีนะ
มีมันพิมพ์อยู่น่ะศิลวิทย์น่ะ
อ๋อ
ชัดปะศิลวิทย์ชัดปะ
<laughs> กูทำไม่ใช่มาดูคุยไอ้สัตว์ดูกูอย่างนี้อะไรเหี้ย
ดูแคนแคนมาโก้กันเนอะเหมือนอิจฉากันอะแซะไม่หยุดนั่น
เออ เพิ่งพี่อันเนี้ยต้องบอกกับทางแชททุกท่านนะฮะที่เพิ่งมาเห็นเนี่ยคนมาพิมพ์แซะมาโก้เนี่ยเพิ่งจะสัปดาห์นี้นะสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย
ใช่ อวยไม่หยุด
ตั้งแต่เริ่มเนี่ยแซะไอเวทหมดเลยครับอันนี้ไม่ได้อวยนะครับคืออันนี้พูดตามความจริงนะไม่ได้เข้าข้างใครนะเอาที่คนภาคเนี่ยโอ้ภาคมาแล้วอ่านแชทมาตลอดเนี่ย
ใช่
มีสัปดาห์เนี้ยเพิ่งมาแบบ มีมาแซะไอเวมาโก้บ้างสัปดาห์ที่ผ่านมาไอเวทล้วนนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้ย
ครับผม
สวัสดีครับ
ไอ้ขับแก๊ปเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
โอเคครับผม
วันนี้ทำงานวันนี้เลิกงานไวครับลูกค้าไม่ค่อยมีผมก็เลยไอ้นี่ครับ
โอเค โอเคครับผมแล้วจะมาไหมครับวันนี้จะมาไหม เอา
อะไร
จะมาไหม
อะไร
ก็จะ stream ไหมวันนี้
ก็กู stream อยู่นี่ไง
อ้าว
ไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยครับไอ้สัตว์
ก็ไม่รู้ล่ะเอ้า ทุกคุณพูดจาเด็กๆตรงนั้นหนูดูเยอะนะครับ
ตั้งพ่อมันดิเหี้ย
เอา โอเคฮะแล้ว
สัตว์
ก็มาเจอกันแล้วครับ นะครับผมอย่างนี้ที่บอกลูกค้าน้อยอย่างเงี้ยเขาเลยนี่นะฮะโมโหอย่างเงี้ยครับอาจจะเผลอๆมีต่อยลูกค้าไปแล้วด้วยแล้วยกสองยกก่อนที่จะมา stream นะครับผม มาแล้วฮะมาแล้วฮะ มึงกล้าตั้งตัวเองเป็น King of Weapon กันได้ไงวะไม่อายปากหรออะไรไข่วะครับ
อยากเห็นตูดอาตีครับอยากเห็นตูดอาตีครับอยากเห็นตูดอาตีครับนะครับผม
ไหน มีเหรอ
มีฮะเจ๋งบู้ฮะเจ๋งบู้ฮะ
เห็นตูดกูละ
อยากเดี่ยวกับแจ็คกี้เสี่ยวตัวท็อปแม
เย้
่
โคตรได้อ่ะ
เอาผม ไม่สู้คนนะพี่ผมรู้ทำมาหากินนะพี่ผมทำมาหากินพี่ผมไม่สู้คนพี่อย่าทำอะไรผมเลยพี่
โคตรได้อ่ะ โคตรได้อ่ะครับน้องนั้นน่ะ
ผมไม่สู้คนครับพี่ชาย ครับพี่ชาย เอาละแต่ตอนนี้ครับคุณรีเบิร์ตเขาก็ได้ไปเล่าเรื่องรถนะที่ไปทำสีมาใหม่ฮะ
ครับผม
คุณเข้าใจป่ะว่าผมเนี่ย
<laughs> ที่ผมดาวแพงอะ
ผม คือผมก็เนี่ยทำสีมาเนี่ยโอ้โหสีมันตรงรุ่นเลยนะคุณดูดิคุณดูในเว็บดิเนี่ยมันตรงรุ่นเลยนะ
คุณดูดิสีขาวที่ผมอยากได้เนี่ยมันต้องเป็นสีนี้ครับ
เนี่ยมันสีนี้เลยมันต้องสีนี้เลยเข้าใจป่ะ
คุณนึกภาพออกปะ
นึกภาพออกป่ะ เนี่ยคือ get อะ get อะ
คุณเข้าใจผมปะ
get อะ get อะ get อะ get อะ
คือสีขาวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้องมันเป็นอย่างนั้นคือมันสีขาวมันมีหลายแบบนะครับ
อ่า ใช่ฮะ
มันไม่ใช่ว่าจะมีสีขาวได้แบบสีขาวเลยไม่ใช่นะ มันจะมีขาวแบบขาวมุกขาวนู่น
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอ่ะเอางี้เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอ่ะ คือเนี่ยผมเนี่ยแต่ง GTT ไปเนี่ย
เออ
13 ล้านเลย
เออ
แต่ผมขายคุณเนี่ยอ่ะ8 ล้านมาคนกันเอง8 ล้าน
ผมยอมขาดทุนเนี่ย5-6 ล้านนะคุณได้รถเต็มเต็มไม่ต้องรอไม่ต้องไปแต่งเพิ่มหรือว่าอะไร
เออ เออ
ขับต่อได้เลย
นี่เกียร์6 speed เกียร์ออโต้ด้วยขับ4เอาไหม เดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูถ้าไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมวาดรูปให้ดู ไม่เห็นภาพใช่ป่ะเดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูแป๊บหนึ่ง เนื้อภาพปะอะ แล้วคือเขาเข้าใจป่ะเนี่ยแล้วผมแบบไอคอร์สกูมันหล่นไปไหนวะไอคอร์สกูมันอยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่ง ไอคอร์สกูมันอยู่ไหนวะ อ้าว
เดี๋ยวหาละ
ไอเหี้ยกูเพิ่งดูดอยู่ที่ปากเมื่อกี้ไปไหนวะ
เออแล้วแว่นกูหายไปไหนวะ
เออแว่นกูหายไปไหนวะ
อุตส่าห์ซื้อมา5,000
เอาละฮัลโหลครับพี่อ๋อพี่อ๋อ
อะไร
ได้เลยครับพี่
<laughs> อะไร เขาคุย
เฮ้ยของกู52 51 50
อ่า
49 48โอเคแล้วใช่ไหม
อ่า ตรงตรงตรงครับตรง
โอเคครับ รถผมใกล้เสร็จแล้วคุณตีตอนคุณจะเดินทางมาถึงอะเสร็จแน่นอนครับคุณตี
<laughs> โอเคครับผม ไปไปวันไหนดี
แล้วผมเพิ่งเจอบีบคอมาคุณตี
บีบคอ
คือบีบคอพี่อ๋อบอกว่าจะทำซีวิโร่ให้ผมเลยครับวันนี้เอ้ยไม่ใช่ทำไอเนี้ย ไอรถมอไซค์อะครับคุณตีเอาไว้แข่งอะครับ
ฮะ
เขาบังคับให้ผมเอาครับคันหนึ่ง เขาอยากทำ
มอไซค์ไว้แข่ง
ใช่
แข่งแบบแนวแบบ
แข่งไอ้นี่ไง
จีมอโต้ GTP
ไอ้แดกอะแดกอะ
อ๋อแดก
เออ
พวกทรงเชง
ทางตรงอะ
110ทรงเชงอ่า พวกแดกทรงเชง
ก็ 300,000 อะกูไม่รู้ว่าทรงเชงหรือเปล่าแต่300,000นะดิ
บุหรี่กูมันไปไหนวะ
หาไม่เจออีกแล้วไอ้แจ็ค
บุหรี่กูมันไปไหนวะกูเพิ่งถือเมื่อกี้มันไปไหนวะ
เออ
อ๋อโอเค
อ๋ออยู่ในกระเป๋า
แล้ว
โอเค
อ๋อเจอแล้ว
แว่นกูหายไปไหนวะผมแว่นผมหายครับ
จัด โอเค ไอ้เหี้ยนี่เล่นกูได้ไอ้สัตว์
คุณผู้ชม
อะไร
เหี้ย
ไม่ใช่แล้วพี่
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขายมึงนะไอ้แจ็คไอ้สัตว์
อยู่ที่ตูด
ไม่ใช่ละ
แว่นกูอยู่ที่ตูดไอ้สัตว์หาตั้งนาน
ไม่ใช่ละ เออพี่ตีเจอ
ได้
อยู่ที่ตูดดีตั้ง5,000
ยังพี่ พี่ตีเจอแล้วฮะ โอเค
อุตส่าห์ซื้อมา
ได้เลยน้องน้องเลิฟพี่ ไม่คิดว่ามึงจะเล่นกูนะเนี่ย
ใครเล่นพี่ไม่มีอ่ะพี่
เออ มันแค่บอกไอ้นี่เองอะไรวะไอ้แจ็คคือพูดอะเนี่ยคุณคนดูครับผมไปแต่งไปเปลี่ยนสีมาแล้วสีอะสีขาวแล้วตอนนี้สีขาวที่ผมต้องการแล้วตรงสเปคแล้ว คนมองนึกภาพออกไหมพอนึกภาพออกไหม
หืม
พอจะนึกภาพออกไหมว่าสีขาวที่คือสีขาวเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีขาวยังไงก็ได้นะครับมันต้องมีสีขาวที่ผมอยากได้จริงๆเออ
ไม่มันก็เป็นสีขาวอยู่แล้วอยู่แล้วกูจะอยากได้ยังไงที่มันตกเพจรถไอ้ควาย
คือผม คือผมใฝ่ฝันนะตั้งแต่เด็กอะคุณเข้าใจไหม
ไอ้เหี้ยนี้แสดงว่าติดตามกูจริงเนี่ยไอ้เหี้ยตีเนี่ยติดตามกูจริงเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ตอนเด็ก ไอ้แจ็คมันพูด
ดูทุกการเคลื่อนไหวไปสัตว์
ไอ้แจ็คมันพูดไอ้แจ็คมันพูดก็เอาคำพูดไอ้แจ็คมันเนี่ย
อะไร
ไอ้เหี้ยนี่ FC ตัวน้อยนะมึงอะ
เออ มันพอจะนึกภาพออกปะ อ่ะนึกภาพออกเดี๋ยวผมวาดรูปเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมวาดรูปให้ดู
แฟนคลับตัวยง
ไอ้แจ็คนั่งหัวเราะตอนพี่เปิดไมค์มาพี่พูดเรื่องรถเลย ฮัลโหลครับพี่อ๋อพี่ ฮัลโหลพี่อ๋อพี่
ยังไม่ได้คุยเลยไอ้เหี้ย
ต่อพี่ครับครับพี่ครับ
ครับกลับกันมาครับคุณผู้ชมฮะเรากลับมาถึงในคู่ที่2
เอาละฮะเอาแล้ว เอาแล้วกำลังจะบอกเลย
เป็นจันทร์อังคารครับ
JK ปะทะขวานซิ่งฮะ เรียกได้ว่าหนัก
ครับไปชนะจุบุ
หนักหน่วง
ในสัปดาห์
นะฮะ
ก็ทางขวานซิ่งเนี่ยไปเสมอทางดูไว้เดอะเลเจนด์มานั่นเองครับตรงนี้
ขวานซิ่งเสมอกับดูไว้เดอะลีเจนนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะความขวานซิ่งนี่เล่นแผนรัดกุมนะแล้วก็โหดด้วยนะ เออ งั้นต้องมารอลุ้นแล้วฮะว่าใครอยู่หรือใครจะไปในการแข่งขันครั้งนี้
User joined your channel.
โอ้โหเรียกได้ว่า สนุก แน่นอนอดใจรอสักครู่เดียวฮะ เชียร์ JK ครับกดหัวใจสีดำ
ลุง
JK ได้เลย
ลุงเอาตัวไหนนะครับเอาตัวคาวเอียบัตใช่ไหม
ดี ที่มันไม่เจ็บหัวพี่ขอตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้ที่เลือกมาเลย
earbud เอาคาว earbud โอเคโอเคโอเคได้ครับลุง ไม่มันเป็น earbud คาว earbud อะไอสัตว์HyperX Cloud Earbud อะ
cotton bud อะคล้ายๆ cotton bud
คาว earbud อะมันไม่ใช่ in-ear มัน earbud เข้าใจปะมันอยู่ตรงหัวไอ้เหี้ย
โง่จังพี่
ยศวรุษครับ
มันไม่เหมือนไอ้สัตว์ earbud คือ earbud โง่ มัน earbud
มาให้หมด
โง่เสมอต้นเสมอปลายทำให้กูแบบทำให้กูเสียให้กูเสียหน้าคา stream ได้ป่ะไอ้เหี้ยมันอายเขาไอ้สัตว์ดิกูบอกหลายเที่ยวละไอ้เหี้ยเอาไว้คุยกันหลังไมค์สงสัยอะไรอ่ะ
มันหลายเชื่อ
ละ
คาว earbud นะคาว earbud ที่1,590 บาทแล้วไปให้ลุงหรือกูจัดการให้ตามนี้ บอย คาว earbud คาว earbud มึงท่องไว้คาว earbud ถึงทนถึงล้านอ่ะเก
JAK คุยเนี่ย
แม่งชอบทำให้ผมขายหน้าไอ้เหี้ยกลาง stream ทุกทีเลยไอ้เหี้ยบอย
เอาละเขาจะเริ่มแข่งแล้วคุณเปาครับผมมา
ครับผม
จังหวะนี้ครับ line up ของทางฝั่ง JK มีนาอาร์เธอร์โชเอนดูแจ็คกี้จูกู้จุงจิไลออนมาดีแมคโดนัลล์แล้วไวเหลือเกินไอสัตว์กูยังไม่ได้อ่านเลยเฮีย นี่กูอ่านอะไรใครเนี่ยไอสัตว์ มันเปิดอยู่5 วิ เอาละฮะมาฮะกดไลค์กดแชร์ไปฮะ JK ถังใจ JK ตอกสดๆเสียบสดๆเด้อจ้ะ